สอนจับบอลหน่อยครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ จับด้วยข้อเท้าด้านในใช้ตรงนี้ให้บอลมันสัมผัสตรงนี้ เด็กๆจะทำยังไงจะรู้ผู้ปกครองก็จับบอลไว้หรือว่าเอาบอลวางไว้ในกำแพงแล้วจับขาเขาให้เตะเข้าไป ให้เขารู้สึกว่า ตรงนี้คือที่ต้องโดนตรงนี้คือที่ต้องโดน แล้วก็ไหลบอลใส่เขา ให้เขารู้ว่าเวลาขาอยู่กับพื้น เวลาโดนตรงนี้ถ้าบอลมาแรง มันจะเป็นยังไงมันจะเด้งอย่างนี้ ยกขาขึ้นนิดนึง ให้เขาเก่งขารับนิดนึง อ่าพอนี้มันเด้งใช่ไหมสาม ยกขาขึ้นนิดนึงคือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมเพราะว่าอย่างนี้มันจะข้ามก็บอกเขายกขากลับขึ้นนิดนึงเนี่ยรอรับ ยกนิดนึงต่อไปก็ผ่อนแรงมัน อย่างนี้ เราก็โยนไหลบอลเนี่ยอย่างนี้ไหลอย่างนี้เลยครับไหลให้สมมติคุณคือเด็ก ยกให้เขายกขานิดนึงให้ทำให้ถูกต้อง ขาหลักก็ต้องย่อด้วยนิดนึงไม่ใช่ยืน รับอย่างนี้ย่อนิดนึงทรงตัวให้ดีเกร็งรับพอบอลบอลมาจากที่เคยที่โยนใส่ขาอย่างนี้แล้ว ให้เขาผ่อนแรงพอบอลไหลมาช้าๆให้เขาถอยเอาขาถอยนิดนึง อย่างนี้อ่าต่อไปก็โยนให้ไกลขึ้นนี่สมมติว่ากำแพงนี้เป็นผู้ปกครองโยนก็ไกลขึ้นสามเมตรห้าเมตรบอลมาจากที่เคยจับ อย่างนี้มันเด้ง บอกเขาว่าอย่างนี้เราสู้แรงมันจะเด้งเราอย่าไปสู้มันเราผ่อนแรงนิดนึงช้าๆก่อนเบาๆก่อน รับแรงขึ้นจุดสัมผัสบอลกับ ขาหลัก เหมือนแปรเลยตรงข้ามกันแปรไปข้างหน้า ปั้ง กลับเหมือนกันเป็นการย้อนกลับเฉยๆนี่ครับแต่อย่าลืมให้เขาผ่อนแรงด้วยอันนี้คือเด็กเด็กถ้ายัง ฝึกใหม่ จะพลาดเรื่องนี้จะใช้จุดสัมผัสบอลได้อะไรได้แต่คือเมื่อจับแล้ว มันเด้งไกลเพราะเขาจะพลาดเรื่องนี้ครับ ก็ ให้เขาผ่อนแรง ผ่อนแรงมันผ่อนมัน อย่างนี้ ถ้าเราอยากให้มันบอลมาแล้วทีนี้เราก็สามารถเมื่อเราทำทุกอย่างครบพื้นฐานครบแล้วเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าเมื่อเราผ่อนแรงให้มันอยู่ข้างหน้าให้มันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาได้เช่น นี่เราเลือกให้มันมาข้างหน้านิดนึง ไปเรื่อย เลือกไปขวา เลือกไปซ้ายนี่มันเริ่มจากตรงนี้แต่ถ้าเรา ไม่ได้สอนเขาให้ยกขาขึ้นนิดนึงย่อเข่าเกร็ง ขาหลักผ่อนแรงถ้าเราไม่สอนเขามันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เขาจับบอลมันจะเด้งไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ต้องวิ่งตามอีกไม่สามารถเทิร์นบอลได้หรือไม่สามารถ ควบคุมบอลให้อยู่กับขาได้ แรงแค่ไหนก็ไม่กลัว เห็นไหมครับไปฝึกดูครับ